สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว
เลขแบงก์ให้โชค หนุ่มเก็บเงินได้นำไปทำบุญ ซื้อหวยมาลุ้น ถูกรางวัลที่ 1 เฉย วันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 ที่วัดดอนใหญ่คลอง 8 ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี นายพงศักดิ์เหล่าจันทร์อายุ 36 ปี พร้อมด้วยนางอัมพวาเหล่าจันทร์อายุ 33 ปี และลูกชายอายุ 10 ขวบ ได้เดินทางมากราบไหว้ไอ้ไข่ที่วัดดอนใหญ่ เนื่องจากถูกรางวัลที่ 1 หมายเลข 032761 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นายพงศักดิ์เปิดเผยว่า เมื่อประมาณวันที่ 13 พฤศจิกายน 2564 ได้พาภรรยาและลูกออกมากินก๋วยเตี๋ยวที่ปากทางเข้าบ้าน ถนนเลียบคลอง 7 และกำลังกลับบ้าน ก่อนเห็นแบงค์ร้อยตกอยู่บนถนนจึงเก็บมาโดยมีเชือกสีเหลืองพันอยู่ มองดูว่าน่าจะเป็นเงินผ้าป่าหรือเงินกฐิน ก่อนเก็บเข้าบ้านและเล่าให้พี่สาวฟัง พี่สาวบอกว่าให้นำมาทำบุญที่วัดนี้ โดยนำเงิน 100 บาทที่เก็บได้มาใส่ตู้ทำบุญไอ้ไข่ และหาซื้อเลขท้าย 761 ของแบงค์ร้อยใบนี้ โชคดีที่เลขไปตรงกับลอตเตอรี่ในแผงขายหวยมีอยู่1ใบ จึงอธิษฐานต่อหน้าไอ้ไข่ ขอให้มีโชคลาภให้มีความสุขร่มเย็นเป็นสุข เงินที่ได้ครั้งนี้ส่วนหนึ่งจะถวายทำบุญให้กับเจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่ และสร้างบ้านหลังเล็กๆเพื่ออยู่อาศัย และเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูก ตามปกติตนและครอบครัวจะมาไหว้พระและชมโบสถ์สีเงินแห่งนี้เป็นประจำ เพราะมีความสวยงามหาดูได้ยาก แต่สิ่งที่เป็นที่พึ่งพาทางใจในการมีโชคลาภก็คงจะไม่พ้นไอ้ไข่ทุกครั้ง วันนี้ชีวิตสมดังปรารถนานำพาครอบครัวมีความสุข ส่วนทางด้านนางสมบูรณ์เจือมิ่งอายุ 60 ปี ชาวบ้านคลองเก้าผู้โชคดีอีกรายถูกรางวัลที่ 5 จำนวน 3 ใบ หลังจากที่มากราบขอพรและโชคลาภไอ้ไข่วัดดอนใหญ่แห่งนี้ นางพนิษฐ์นันเล็กประสมวงอายุ 52 ปี แม่ค้าขายหวยบอกว่าตนขายหวยใบนี้ซึ่งมีเพียงใบเดียวที่ลูกค้ามาซื้อและถูกรางวัลที่ 1 ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีในครั้งนี้ด้วยนะคะ สำหรับข่าวนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสดออนไลน์
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ